ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกันอีกครั้งครับกับ คู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพน แล้วก็เวอร์แพนไคโตซานและก็หญิงเกษตร ของบริษัท World Class Innovation ผมสภาพการจนะหิรันพลวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัด สุโขทัยอยู่ที่นาข้าว วันนี้อยู่กับเจ้าของพื้นที่จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับเจ้าของพื้นที่กันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนายอุดมชูรัศมี
ครับสวัสดีครับ ครับ
อยู่บ้านเลขที่ 12 หมู่ 4 ตำบล บ้านใหม่สุขเกษมอำเภอกงไกรลาชจังหวัดสุโขทัยครับ
สุโขทัยครับอีกท่านหนึ่งครับ
นันทวันสุทธิสมบูรณ์สุขค่ะผู้แนะนำค่ะเป็นผู้แนะนำค่ะ
ครับเป็นที่ปรึกษา ครับลุงดุลครับข้าวเนี่ยเป็นข้าวพันธุ์อะไรครับ
61 ครับ
61กข 61
กข61 90 วัน
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว90 วันอีก 2 วันก็จะเกี่ยวแล้ว
เนี่ย
อีก2 วันก็จะเกี่ยว <laughs> ครบกำหนดพอดี อยากจะถามเจ้าของพื้นที่เลยนะครับว่า เอ๊ะไอ้ไร่นาของเราที่เห็นแบบนี้เนี่ยเดิมทีเนี่ยมันมีปัญหามันมีปัญหาเยอะไหมที่จะเป็นเห็นความสวยงามแบบนี้นะครับ
ข้าวไม่ค่อยโตมาก่อน ปุ๋ยยานี่แพง
อ๋อ
เพิ่งมาได้
โอ้แฟนไคโต
ไคโตซานเนี่ยนะ
ไทยซานนี่มาก็ต้นทุนได้เยอะ
ซาน
อ๋อคือเดิมทีมันมี ต้นไม่ค่อยโต
ใช่
ต้นทุนปุ๋ยเยอะเลย
ปุ๋ย เคมี
เคมี
มัน
ใช้เยอะใช่ไหม
ใช้เยอะ
เราก็มีปัญหาเรื่องโรคด้วย
เรื่องโรค
โรคแมลง
เรื่องโรคมีแมลงมีอะไรบ้าง
แมลงเยอะ เป็นใบกรอบใบแห้ง
ใบกรอบใบแห้ง
ถ้าใช้นี่ไปแล้ว ไม่มีไม่เป็น
ครับ
แล้วคอรวงเหรอคะ
อ๋อ
คอหลวงก็ไม่เป็น
เพราะหลาย ๆ ที่คอรวงจะเป็นน่ะแต่ที่นี่ไม่เป็นใช่ไหมคะ
ถ้า ที่นี่ไม่เป็น
อืม
คอหลวงไม่เป็นอะไรเลย ใบเบยเอี่ยม
ใบสะอาด
สะอาด
ใบสะอาด ครับข้าวเนี่ยนะครับที่เกษตรกรมีปัญหาเนี่ยมันเคยเราเคยเห็นข่าวเนี่ยนะครับว่ามัน ระหว่างผลผลิตกับต้นทุนเนี่ยมันไม่สมดุลกัน ที่นี่เคยเจออย่างนั้นบ้างไหม
เคยเจอ
ครับ
ต้นทุนเนี่ยแพง
ต้นทุนแพง
แต่ผลผลิตเนี่ยถูก
ครับ
ตอนนี้ก็ถูก
ตอนนี้ก็ถูก
<laughs> ตอนนี้ก็ถูกผลผลิตเนี่ย 5,000 6,000ต้น
เกวียน
เกียนหนึ่งแต่ต้นทุนปุ๋ยเคมีนี่ก็ลูก
ครับ
1,500 1,200 ไม่คุ้มทุนกัน
ไม่คุ้มทุนทีนี้พื้นที่เนี่ย กี่ไร่
นี่30 ไร่
ของลุง 30 ไร่เนาะ
ใช้ เพราะว่าปีนี้ไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมีเลย
ปีนี้นะ
ครับ
ไม่ใช้เลย
ไม่ใช้เลยใช้ ปุ๋ย
ใช้หญิงเกษตรเนี่ย
หญิงเกษตรนี่กับ
แสดงว่าปีที่ผ่านมาก็ใช้ปุ๋ยเคมี
เคยมีอย่างนั้นเลย
ใช้เยอะไหมฮะ
<laughs> เยอะ
เยอะ
ไร่ละลูก
ไร่ละลูก30ไร่ก็30ลูก
3 ถึง 35 ลูก
โอ้เกินอีก35ลูก
ตรงไหนมันไม่งามก็ไป
ก็เสริมเข้าไป
เสริมเข้าไป
อัดเข้าไป
อาจเข้าไป
ทีนี้มาใช้ของเราแล้วเนี่ยมาใช้
ไร่ละลูก
ไคโตซานก็ไร่ละลูกเหมือนกัน
ไร่ ละลูก
ใช้
หญิงเกษตรไร่ละลูก
ไร่ละลูก
พอใช้แบบนี้แล้วมันเห็นความแตกต่างยังไงบ้างอะ
มันก็งามดี
งาม
ลดต้นทุนไปได้เยอะ
ในการลดต้นทุนเนี่ยลดอย่างไรบ้างนะยาฆ่าแมลงนะฮอร์โมนพวกนี้ได้ใช้หรือไม่
ใช้ ไอ้ยาฆ่าแมลงก็น้อย
น้อย
ฮอร์โมนก็ใช้ตัวเดียวนี่เนี่ย
ก็คือฮอร์โมนก็คือนี่แหละใช่ไหม
คือ นิดนึงนะคะอาจารย์นา30ไร่ใช้ไปแค่4ชุดณเที่ยวนี้
ครับ อืม
แต่เพราะว่าเราปรับดินไงเราบอกเราเน้นปรับดิน
ครับ
เราก็เลยไปเน้นที่ปุ๋ยเม็ดหญิงเกษตรเที่ยวนี้นะคะเราใส่อ่ะ2เที่ยว2 ลูก2ลูกเรายังถูกกว่าปุ๋ยเคมีอีกอ่ะนะคะถูกกว่าเลยขนาดเราใส่2ลูก
ครับ อืม อืม ครับ อืม
แต่พอเราปรับดินไปแล้วเที่ยวหน้าเราจะลดตัวนี้แต่เราจะมาเพิ่มตัวนี้มาเพิ่มคู่หูมหัศจรรย์
อืม
เราจะมาเพิ่มน้ำหนักเม็ดเพราะว่าดินเราปรับเรียบร้อยแล้วแต่เราก็ยังใช้อยู่แต่เราจะลดตัวนี้ลงอ่ะนะคะแล้วก็มาใช้ตัวนี้เราก็จะลดต้นทุนเพิ่มขึ้นไปอีกค่ะอาจารย์
อืม อืม ครับ ครับ
อันนี้ใส่แค่4เที่ยวแต่ครั้งต่อไปปุ๊บ30ไร่เราจะใส่5รอบ
อ๋อ
แล้วจบเลย
ครับ
1กระสอบต่อ1ไร่
อืม
5ชุดต่อ30ไร่จบเลยค่ะอาจารย์
อืม ใช้อัตราส่วนคู่หูพระจันทร์กับนาข้าวเนี่ยใช้ยังไงบ้าง
หนึ่งชุดนี่ก็100 ลิตร1,000 ลิตร
อืม
ต่อหนึ่งชุดเนี่ย
หนึ่งชุดก็คือ เวอร์แพนกรดอะมิโน
เพราะว่าใช้กระติกใหญ่ไง
กระติกใหญ่
เพราะ เครื่องสายฉีด
ครับ
ทีเดียวไม่ต้องผสมมาก
ก็คือหนึ่งชุดนี้ต่อน้ำ 1,000 ลิตร
ใช่
นะครับแล้วก็หลังจากใช้ไปแล้วเนี่ย เห็นความแตกต่างลักษณะต้นข้าวใบข้าวรวงข้าวเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างเท่าที่เห็นด้วยสายตาของเราเนี่ย
ก็สมบูรณ์
สมบูรณ์แบบไหนอ่ะ
สมบูรณ์ดีเหลือง
เหลือง
ไม่เหลืองแบบว่าเขียวเหลืองอ่อน ไม่เขียวมากไม่เขียวแก่ แบบ
คำว่าเหลืองอ่อนกับเขียวแก่เนี่ยมันต่างกันยังไง
มันก็เขียวแก่ก็สีเข้ม
ครับ
เป็นโรคง่าย
อ๋อ
แล้วถ้าเหลืองอ่อนนี่ใบมันจะแข็งไม่เป็นโรค
อืม อ๋ออ๋ออ๋อ
แบบว่า
นี่คือจุดสังเกต
จุดสังเกต
ก็คือถ้าใบเขียวเขียวมากต้นเขียวเนี่ยเป็นโรคง่าย
ใบกรอบใบแห้งนี่ไม่เป็น
ไม่เป็นของเราเนี่ยเป็นใช้แล้วใบมันจะออกเหลืองนิดนึง
เหลืองหน่อย
รวงเหลืองๆนิดหน่อยๆอันนี้โรคไม่มา
โรคไม่มี
นี่ก็คือจุดสังเกตเลย
โรคแบบว่า มันจะ มีส่วนดีกับกันเยอะ
ครับอืมอืม
แมลงก็จะน้อยลงด้วยอาจารย์ถ้าใบไม่เขียวแมลงจะไม่มาก
อ๋อ อ๋อ
ค่ะใช้ของเรามันจะข้อดีเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้
อ๋ออ๋อ ครับ อืมอืม
ค่ะ
ทีนี้อยากจะถามท่านที่ปรึกษาด้วยว่ามาแนะนำที่นี่เนี่ยเห็นอะไรนะครับถึงมาแนะนำ
ที่นี่เป็นแหล่งข้าวที่ใหญ่
ครับ
นะคะแล้วก็เรารู้จักคนที่นี่ด้วยเพื่อนเราอะนะคะเพื่อนก็รู้จักกันก็แนะนำให้มาที่กงไกรลาดนะคะ
ครับ ครับ อืม
พอมาถึงกงไกรลาดปุ๊บคนที่นี่ เปิดรับทันทีเลย
ครับ
พอเรามาบอกของเราดียังไง
อืม
ของเราลดต้นทุนของเราทำให้ปรับโครงสร้างดินใช่ไหมคะ
ครับ
เขาบอกว่าที่เนี่ยใช้เคมีอยู่แล้วดินเขาไม่ดีเลยดินเสียดินดานใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ดินเสียดินดานเสร็จปุ๊บพอมาใช้ของเราปุ๊บ เขาบอกเลยดินเขาเป็นเลนขึ้น
อืมอืม
นะคะดินเป็นเลนขึ้นนี่เห็นชัดเจนเห็นทันทีเลยคือดินพอดินเสร็จปุ๊บ
ครับ
ฉีดพ่นของเรา
อืม
ณเวลานี้เนี่ยทุกจังหวัดเลยเป็นโรคเยอะมาก
ครับ
นะคะปทุมธานีที่เราไปทำมา
อืมอืม
เป็นโรคหมดคอรวงแห้งรากเน่านะคะใบส้มหนอนกอเป็นหมด
อืมอืม ครับ
แต่โคแปลงที่นี่นะคะ เกษตรกรพูดได้เต็มปากเลยว่าไม่เป็นไม่ติดโรคเลยใช้คู่หูกับปุ๋ยแม่หญิงเกษตร
อืม ครับครับ อืม
อันนี้นี่เรายืนตรงนี้เวลานี้นะคะ
อืมอืม
เห็นชัดเจนเลยอ่ะนี่คือความแตกต่างนะคะพื้นที่แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันแต่ที่นี่พอใช้เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วเนี่ยนะคะใช้ของเราเนี่ยปรับดินด้วยแล้วก็ใช้ตัวนี้บำรุงต้นด้วยนะคะ
ครับ อืม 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 อืม
เป็นอย่างที่เห็นอาจารย์เป็นอย่างที่เห็นเลยโรคไม่มีและสมบูรณ์ลดต้นทุน
ครับ ครับ อย่างที่เห็น อืม อืม
ค่ะ
เห็นอย่างนี้แล้ว ประทับใจขนาดไหนครับ
ประทับใจมากครับ
มากเลย
มาก
ถ้าประทับใจมากฝากพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศที่ยังไม่รู้จักคู่หูมหัศจรรย์ยังไม่รู้จักหญิงเกษตรเนี่ยให้ความมั่นใจสักเล็กน้อยว่า เกษตรกรที่ดูอยู่ครับ
ฝากเกษตรกรที่ดูอยู่ด้วยครับใช้หญิงเกษตรกับคู่หูมหัศจรรย์ นี่ดีแน่นอนครับ
ครับก็สิ่งที่ผมสอบถาม ลุงดุลนี่นะครับอย่าเพิ่งเชื่อก็ได้ นะจงเชื่อต่อเมื่อท่านได้ใช้คู่หูมหัศจรรย์และหญิงเกษตร ใช้แล้วท่านจะเข้าใจว่า ความลงตัว ระหว่างต้นข้าว ต้นไม้ของท่านกับคู่หูมหัศจรรย์กับหญิงเกษตรเนี่ยลงตัวได้อย่างพอเหมาะพอเจาะ ตอนนั้นท่านจะเชื่อได้ 100% ท่านจะเห็นว่าสิ่งที่ผมพูดนั้นไม่มีอะไรเกินจริงเลยแม้แต่นิดเดียว นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็อยากจะเชิญชวนเกษตรกรทั่วประเทศนะครับมาร่วมกันลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษเจือปนเพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืนวันนี้ผมและก็ผู้ร่วมรายการทั้งสองท่านขอลาทุกท่านไปแล้วครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ เวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้เย้